สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ FTL Channel ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Line Let Get Rich หรือเกมเศรษฐีนั่นเอง ซึ่งเขาได้อัปเดตแผนที่ใหม่ครับ นั่นก็คือแผนที่สมรภูมิรบหรือสมรภูมิ Battlefield นั่นเอง ไม่ใช่เกมนะ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูในโหมด Diamond หรือโหมดเพชรนั่นเอง โอ้โห เรามาดูกันเลยครับว่าผมจะแพ้หรือชนะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปกันแล้ว โอ้โห เดี๋ยวผมจะขออธิบายตัวแมปกันก่อนเลยนะครับ โอเค ตัวแมปนะครับจะเป็นตัวแมปของสนามสมรภูมิรบนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเริ่มเราจะได้จับนะครับว่าใครจะเริ่มคนแรก และนี่ก็จะเป็นยานแม่ทัพของเรานะครับ ซึ่งยานแม่ทัพนี้ถ้าเกิดยานแม่ทัพของเราเลื่อนหมด ก็จะเป็นอันแพ้นะครับ ก็คล้ายกับการเล่นแบบอวกาศนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ Space Station นะครับ เมื่อเราตกเราจะสามารถไปที่ไหนก็ได้ในแมป โอ้โห ตรงนี้ไม่ใช่เมืองคูณสองนะครับ แต่มันจะเป็นการวางระเบิดบนยานแม่ทัพของฝ่ายตรงข้าม ยิ่งระเบิดมีเลขเยอะเท่าไหร่ การโจมตีถ้าโจมตีเข้าไปที่ยานแม่ทัพมันจะคูณเยอะขึ้นเท่านั้นครับ แต่ถ้าเกิดระเบิดอยู่ในยานแม่ทัพของฝ่ายตรงข้ามแล้วฝ่ายตรงข้ามไปตกในยานแม่ทัพพอดี ก็เป็นการถอนระเบิดนั่นเอง ซึ่งตรงนี้จะไม่ใช่เกาะร้างนะครับ จะเป็นการค่ายทหารไปฝึก อือหือ และตรงนี้ที่เป็นว่างๆสองอัน เราสามารถไปยึดครองได้นะครับ แต่มันจะไม่ใช่ของเราตลอดไป คือถ้าเกิดเราเหยียบปั๊บใช่ไหมครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามมาเหยียบก็จะเป็นของฝ่ายตรงข้ามทันทีครับ คือใครเหยียบใครได้นั่นเอง ซึ่งยิ่งเราไปเหยียบตรงนี้เยอะ พลังโจมตีของในฐานนั้นก็ยิ่งเยอะขึ้นครับ และการสุ่มภายในตอนแรกนะครับ สมมติเราได้เมืองแรกอย่างเงี้ย เราได้คนแรก เมืองเราจะมีเลือดเยอะกว่าคู่ต่อสู้ สองถึงสามร้อย ครับ และตรงนี้ครับพลัง Attack นั่นเอง ยิ่งพลัง Attack เยอะ โอกาสในการโจมตีแล้วเราชนะเลย ก็ยิ่งมีสูงนั่นเอง นั่นก็คือสาเหตุที่เราต้องสร้างเมืองให้เยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ในรอบแรกที่เราเดิน เราก็จะได้สร้างเมืองสามเมืองเลย เป็นการโกงมากเลยครับ โอ้โห แล้วบอกไว้เลยนะครับว่า เงินนี่ครับ แทบไม่ได้จะใช้เลย มีแค่จ่ายๆเฉยๆเงินอะไม่ต้องคิดเลย และนี่ครับ ถ้าเราสร้างเมืองใดเมืองหนึ่งเป็นแลนด์มาร์ค เวลาโจมตีโดยใช้ยานแม่ทัพของเรา มันจะช่วยด้วยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ถ้าต่อไปนี่แหละ ผมจะโชว์ให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย อย่าขายนะ โอ้ขายไปเถอะนั้นอะ โอเคครับ ผมขอหยิบเมืองคูณสองมาก่อน โอ้โห ผมบอกไว้เลยครับว่าเมืองคูณสองในแมปนี้นี่ เราต้องใช้มันอย่างมากครับ เพราะถ้าเกิดเราขาดมันนี่พลังโจมตีเราจะร่อยหรอมากครับ และเกมตรงนี้นะครับ Tunnel Bomb นี้จะเป็นการตัดสายระเบิดนั่นเอง คือถ้าเกิดชนะคือไม่ระเบิด แพ้คือระเบิด ยากอะตัวเลือกสี่ตัวเลือกอะ แล้วก็ ทุกครั้งที่เราได้เกาะนะครับ จะเป็นการสร้างบาเรียให้กับยานแม่นะครับ ซึ่งยานแม่ของเรานี้ ก็จะ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ สมมติว่าเรามี เลือดอยู่ประมาณสามพันสี่อะไรอย่างนี้ พอมีบาเรียเวลาคนโจมตีมามันก็จะลดน้อยๆนะครับ แทนจะเป็นการลดเยอะ นี่ครับ คราวนี้แหละผมจะโจมตีให้ดูเลยว่าใครจะชนะ มา Force Attack เลย ยิง ยิงมันเลย ออกแท็ก ลุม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  นั่นแหละ โอ้โห พลังร้ายกาจมากครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีบาเรียใช่ไหมครับ เวลาฝ่ายตรงข้ามโจมตีมามันจะลด พลังของฝ่ายตรงข้ามในตอนโจมตีแต่ไม่มากนะครับ แล้วก็ สมมติว่าเราไปเหยียบบาเรียของตัวเองประมาณ สองถึงสาม รอบบาเรียที่อยู่ตรงยานแม่ก็จะเข้มขึ้นนะครับ เข้มที่สุดก็สีม่วง ถ้าเข้มมากกว่านั้นก็โทริซึมแล้วครับ จ่ายมาจ่ายมา ไปตกเมืองเขาให้ได้ โอเคครับ จะเห็นการปิดฉากอันสวยงามหรือเปล่า ผมว่าไม่นะ ผมว่าไม่อะ งั้นลองดู
My turn.
และพอเราตกยานแม่ของฝ่ายตรงข้าม เราก็จะได้ target attack ครับ ก็คือถ้าเกิดเราโจมตีนะ target attack ก็คือทุกอันจะช่วยกันโจมตีเหมือนอันเมื่อกี้นะครับ ที่ผมต้องสุ่มตัวเลข ถ้ามันขึ้นมาตัวเลขสิบแล้วเราสุ่มเลขสิบก็จะเป็นการ all attack นะครับ อ้าวยิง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  barrier หมด barrier จะป้องกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ ที่ผมลองคิดคิดดู แต่ถ้าเกิดเรามี barrier อันเดียวแล้วไปเหยียบ barrier มันก็จะไม่มีค่านะครับ มันก็จะอยู่เฉยๆ มันจะไม่อัปเกรดตัวเอง โอ้โห ตัดระเบิดอีกแล้ว เวลาผมตัดระเบิดนะ แพ้ทีไร แพ้ทุกที ไม่เคยชนะกับเขาเลยอ่ะ
My turn.
คือมันมีสี่อันให้เลือก ใครจะเลือกถูกอ่ะ
Ten.
โอ้โห
Do you want to play a shield card? No!
มาแล้ว มาแล้ว คราวนี้จะ target attack ให้ดูครับ ถ้าทุกท่านสงสัยว่าทำไมแถวหนึ่งมันไม่ใช่ไอ้พวกระเบิดหรืออาวุธล่ะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบหุ่นยนต์นั่นเองครับ นี่เลย ผมโชว์ให้ดูเลย For attack target number สี่ สิบเอ็ด ยิง all attack นี่ครับ พอเรายิงนะครับ นี่ครับคือการชนะแบบใหม่นั่นเอง ก็คือ destroy other frontier นั่นเอง โอ้โห เย้ ประวัติการ FTL Channel ชนะ เย้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์กันบอกว่าเคยเล่นกันหรือยัง บอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม